สวัสดีครับแสและพันคลิปนะครับ ก็ก่อนอื่นขอ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับแฟนคลับใหม่เก่า นะครับแล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับเดี๋ยว คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็น เรื่องของ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับอุณหภูมิน้ำนะครับ สมัยก่อนมันก็มีหม้อน้ำในรถ2จังหวะนะครับ ก็เลย ขออนุญาตคาวาซากินะครับเอาเซอร์พิโก้นะครับอันนี้รุ่นนี้เซอร์พิโก้ เดี๋ยวดู2รุ่นเลยนะครับก็มีโซนิก ฮอนด้าโซนิกนะครับเดี๋ยวดูเซอร์พิโก้ก่อนว่า มัน เซอร์พิโก้เขาก็มีหม้อน้ำรถรุ่นใหญ่150 ซีซีนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมองเห็นรถอยู่นะครับยังอยู่นะครับ แรงสะใจนะครับบิดไม่สุดแน่นอนนะครับ ทนทานนะครับ ผลิตภัณฑ์ของคาวาก็ สุดยอดนะครับในเรื่องความทนทาน วงจรมันก็มีมาแต่ไหนแต่ไรก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับโซนิกเกิดทีหลัง นะครับ วงจรก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้เกวัด อุณหภูมินะครับ ก็เหมือนรถยนต์เลยนะครับ อยู่หน้าปัดนะครับหลักการทำงานคล้ายๆกับไอเกตัวนี้นะครับ หลักการทำงานคล้ายกับ เกวัดระดับน้ำมันนะครับ ที่เคยลงคลิปที่ผ่านมานะครับหากท่านดูตลอดนะครับก็จะเข้าใจ ผมคงไม่ต้องย้อนกลับไปอธิบายอีกครั้งนะครับว่า กลไกข้างในที่จะทำให้เข็มมัน ไปซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับ เกวัดอุณหภูมิก็จะมีตัว C นะครับบางทีต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่สามารถใช้ภาษาง่ายๆแบบท่านที่คอมเมนต์มา ได้ทั้งหมดนะครับก็มีมั่งนะครับภาษาอังกฤษ ตัว S นะครับ C ก็คือ cool ย่อมาจากเย็นนะครับ cool ตัว H นี่น่าจะย่อมาจาก hot นะครับร้อนนะครับเย็นร้อนนะครับ ดูนะครับไฟจากแบตเตอรี่ คาวาซากินะครับสีสายก็จะไม่เหมือน Honda แล้วดูแต่ Honda นะครับ แบตเตอรี่ ขั้วบวกขาวแดงนะครับW ทับ R เนี่ยขาวแดงนะครับมีแจ็คเสียบก็ยังเป็นขาวแดงมาผ่านฟิวส์ น่าจะ15 แอมป์นะครับ10 แอมป์ก็แล้วแต่สมัยก่อนฟิวส์ไม่เยอะนะครับรถ มีตัวเดียวใช้ทั้งคันนะครับ ผ่านฟิวส์เสร็จเป็น ขาวดำนะครับ มีแจ็คเสียบอีก ผ่านแจ็คยังเป็นขาวดำอยู่นะครับคาวาชอบผ่านแจ็คแล้วเปลี่ยนสีนะครับ ขาวดำมานี่นะครับ สวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจเซอร์วิโก้มีหลายเส้นกว่านี้นะครับแต่ว่า เขาก็จะเอา main ที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นไปใช้งานใน ไฟสัญญาณต่างๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็น สัญญาณนะครับ สัญญาณเตือนว่า หม้อน้ำมันร้อนน้ำไม่มีน้ำรั่วหรืออะไรนะครับเข็มมันก็จะโชว์ให้เห็น มีขีดแดงมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจแล้วเป็น main นะครับคาวาซากิ main สีน้ำตาลนะครับ brown BR นี่ brown นะครับ ก็ผ่านแจ็คก็ยังเป็นน้ำตาลก็เข้าไป เลี้ยงที่เกวัด อุณหภูมินะครับที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็ จะเป็นมีหาที่ลง ground เพื่อจะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ หน่วงเข็มนะครับ ด้านคูนี่นะครับนี่เส้นนี้นะครับ ก็จะเป็น ground ดำเหลืองนะครับ B ทับ Y เนี่ย black yellow นะครับดำเหลือง ผ่านปลั๊กก็ยังเป็นดำเหลือง ต่อลง ground นะครับ ดำเหลืองลงขั้วลบแบตเตอรี่ลง ground ลงโครง นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เมื่อเกิด ความผิดปกติของน้ำ อุณหภูมิผิดปกตินะครับ ก็จะมาลง ground เส้นนี้นะครับ เหลืองขาวนะครับนี่ครับผ่านแจ็ค มีแจ็คนะครับ ก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับเหลืองขาวแล้วเหลืองขาวนี้ต่อไปตัว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ เมื่อเกิดความร้อนนะครับ ประมาณ 70-80 องศาเซลเซียสนะครับองศาฟาเรนไฮต์เท่าไหร่ก็ เอาองศาเดียวก็พอเดี๋ยวงงนะครับ องศาฟาเรนไฮต์เยอะนะครับ70ประมาณ 70-80 องศานะครับ มันเป็นลักษณะตัวต้านทานปรับค่าได้เหมือนกันเมื่อเจอความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความต้านทานน้อยนะครับยิ่งร้อนเท่าไหร่ความต้านทานก็จะหายไปนะครับ อาจจะถึงศูนย์เลยถ้าหากว่าเกิน100 องศานะครับ ก็จะทำให้ไฟวิ่งสะดวกก็เกิดสนามแม่เหล็กด้านนี้เยอะ นะครับ ข้างในเขาอาจจะต่อตัวต้านทานต่ออะไรให้มัน balance หรือ ขดลวดอาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับผมไม่ได้แกะดูไม่มีแกะให้ดูนะครับ ให้เข้าใจหลักการนะครับ ก็ เมื่อความร้อนขึ้นไปถึง80องศามันถึงจะทำงานนะครับ เราเปิดกุญแจมันก็ อาจจะ ไม่ขึ้นอะไรมันก็อยู่ด้าน C ด้านคูลตลอดนะครับ แต่ถ้า น้ำไม่มีน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยแนะนำนะครับควรเติมนะครับ ทำไมต้องเติมข้อเสียข้อดีนะครับ ถ้าเราไม่เติมน้ำยาหม้อน้ำนี่น้ำมันคล้ายเป็นกรดนะครับ กัด ชิ้นส่วนที่มันผ่านไปนะครับน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันผ่านไปที่เป็นโลหะเหล็กนะครับ พวกอลูมิเนียมก็โดนนะครับกัดขาดหมดเลยนะครับแต่เราต้องใส่น้ำยาหม้อน้ำช่วยนะครับ กันสนิม นะครับ ชิ้นส่วนจะได้ไม่เสียหายนะครับแล้วก็ระบายความร้อนช่วยในการให้เครื่องยนต์เย็น นะครับประโยชน์มันเยอะนะครับไม่มักง่ายนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกทีต้องใส่น้ำยาหม้อน้ำนะครับ อันนี้คือของคาวา หลักการดูซิ มาถึงทุกวันนี้ โซนิกก็หลายปีแล้วแหละนะครับก็ เท่าที่ดูวงจรนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวดูโซนิกต่อนะครับ อันนี้ เซอร์วิโก้นี่หายากแล้วนะครับแต่ก็พอมีนะครับ ก็ หากเจอรถหรือยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากรู้อะไรผมก็ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นโซนิกนะครับ โซนิกผมก็วาดวงจรออกมาแกะออกมาจากวงจรใหญ่เขาไม่มีวงจรเล็กแบบนี้นะครับ โซนิก main นะครับ main โซนิกเปลี่ยนสีนะครับไม่ใช่ดำนะครับ มีรุ่นนี้นะครับสี main Honda เปลี่ยนนะครับเป็นขาวเขียวนะครับ หากท่านย้อนกลับไปดู สวิตช์กุญแจโซนิกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะเคยลงไปแล้วนะครับแต่ว่ามันคลิปมันเยอะนะครับก็เอาคลิปนี้ก็เข้าใจว่า main โซนิกมันไม่ใช่ดำนะครับ ขาวเขียว W ทับ G นะครับ ตรงนี้เป็นปลั๊ก นะครับ ผ่านปลั๊ก นะครับเปลี่ยนสีนะครับ เพื่อจะไปมอเตอร์ โซนิกมีมอเตอร์พัด มีพัดลมหม้อน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้พัดลมหม้อน้ำนะครับผมเขียนตัว M ให้เข้าใจนะครับพัดลมหม้อน้ำ พัดลม นะครับสีสายที่ไปพัดลมนะครับก็จะเป็นดำ ดำน้ำเงินนะครับ ดูให้ดีนะครับดำคาดน้ำเงินนะครับ black blue นะครับ เส้นนี้ออกจากปลั๊ก ต้นทางมา ขาวเขียวก็จริงมาผ่านปลั๊กตรงนี้นะครับเป็นดำ น้ำเงิน ไปที่มอเตอร์ พัดลมหม้อน้ำนะครับ DC มอเตอร์นะครับตัวนี้ 12 โวลต์ หาที่ลง ground เพื่อมอเตอร์จะหมุนก็จะต่อ สายสีดำนะครับ ไปที่ เซ็นเซอร์เหมือนคาวาเมื่อกี้หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ รอลง ground นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันถึง 70-80 องศามันก็จะสวิตช์ตัวนี้ก็จะแตะ หรือความต้านทานไม่มีนะครับตัวนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้หลักการเดียวกันใช้ความร้อนนะครับ ถึงจะลง ground สีเขียวครบวงจร ไฟมอเตอร์ถึงจะหมุนนะครับ แล้วก็ตัวนี้โซนิกติดตั้งที่ หม้อน้ำนะครับเดี๋ยวให้ภาพให้ดูนะครับ นี่นะครับหม้อน้ำโซนิกนี่ เซ็นเซอร์ความร้อนนะครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมหมดพัดลมนี่มันไม่เคยหมุนเลย ท่านที่ขี่โซนิกอยู่นะครับ นี่พัดลมตัวนี้นะครับพัดลมหม้อน้ำมันไม่หมุนมันเสียหรือเปล่านะขี่จนรถ10 ปีรถจะพังคว้านไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่งลูกโต วาล์วโต ยังไงก็ไม่หมุนนะครับเพราะว่า อุณหภูมิมันไม่ถึงนะครับฮอนด้าเขาก็ทำมาเผื่อนะครับเหลือเฟือนะครับความเย็น มันมีเซ็นเซอร์มันมีวาล์วโอ้โหทันสมัยนะครับโซนิกแต่ว่า ไม่พูดถึงนะครับเอาแค่ มอเตอร์พัดลมหม้อน้ำนะครับ กว่าจะถึง80องศานี่น้ำเดือดที่100องศานะครับ100องศาเซลเซียสนะครับ เกรด10เกรด10นี่ก็ยังแตะๆแบบ70องศานี่ก็ ร้อนนะครับ80องศา อุณหภูมิน้ำไม่ถึงสักทีนะครับ ก็เลยเหมือนกับอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาไม่เคยเห็นมันหมุน อยากให้มันหมุนก็ต่อสายนี้นะครับสายสีดำเนี่ยต่อลงกราว แต่ปัญหาก็คือมันจะหมุนตลอดกินแบตเตอรี่นะครับ บางที อยากโชว์ อยากโชว์หน่อยก็ใส่สวิตช์ลับนะครับใส่สวิตช์ก็ได้นะครับ ใส่สวิตช์ก็ลืมปิดสวิตช์อีกแบตเตอรี่หมดอีกนะครับ ปัญหามัน ก็ติดตั้งอยู่กับรถมาเป็น10 ปี 20 ปีนึกว่ามันเสียมันไม่เสียนะครับ ที่หม้อน้ำเขาก็จะต่อกราวเนี่ยปลั๊กตัวนี้นะครับต่อสีกราวเข้าไปติดขันใส่หม้อน้ำด้วยเพราะว่าหม้อน้ำมันลอยอยู่นะครับ เดี๋ยวกราวไม่พอนะครับ มีค่าเท่ากันมันก็ต่อถึงกันถ้าสวิตช์มัน ความร้อนมันถึงนะครับ อันนี้คือ วงจรอุณหภูมิ นะครับ รถที่มีหม้อน้ำนะครับก็จะมี นะครับเหมือนรถยนต์เลยนะครับ เซอร์วิโก้ก็ทันสมัยนะครับซึ่งอายุอานามนานแล้วนะครับฮอนคาวาเขาก็ทำมาทันสมัย หลายรุ่นนะครับ KR ตั้งแต่ KR AR ตั้งแต่ AR เลยนะครับ สวย มันก็ต้องมี มาตรฐาน วงจรพวกนี้นะครับมาตรฐานวิศวกรรมนะครับ ก็ เป็นการเตือนเจ้าของรถว่า น้ำหม้อน้ำไม่มีรั่วอุณหภูมิเครื่องยนต์สูงนะครับเดี๋ยว ถึงแม้จะเป็นเสื้อสูบอิเล็กก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับประมาณนี้ ก็ ผมกำลัง เอาไฟล์จากกูรูท่านหนึ่งที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณ พี่ท่านหนึ่งอยู่กรุงเทพนะครับส่งไฟล์มารถรุ่นเก่าๆก็อาจจะได้เจอนะครับตอนนี้กำลังจะปริ้นออกมาเป็นเอกสาร เพื่อจะเผยแพร่ แบ่งปันให้ทุกท่านทั้งนอกทั้งในต่างประเทศ นะครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงลาวเวียดนามกัมพูชา พม่านะครับเท่าที่ดูผู้ติดตามนะครับ ยกตัวอย่างรุ่น DT 100อย่างนี้นะครับ DT 100นี่ผม ไม่ทราบว่า DT 100เนี่ยผลิตในญี่ปุ่นหรือน่าจะผลิตในญี่ปุ่นนะครับ วิบาก100 ซีซีสมัยก่อนนะครับ ก็ ยังมีรถอยู่นะครับถ้าคลาสสิกก็ยังพอมีรถ ประมาณนี้ครับวงจรนี้ อยากทราบอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเกี่ยวกับไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับถ้ามีอะไรผมก็จะถ่ายทอดลง YouTube ให้ทุกท่านได้รับทราบ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์เบาๆนะครับ คอมเมนต์แรงๆนี่ สะเทือนรู้สึกว่า YouTube เขาตัดออกหลายคอมเมนต์นะครับ ความรู้สึกถึงผมเคยเจอมา เยอะมากนะครับคอมเมนต์แรงๆก็ไม่รู้เหตุผลนะครับทุกคนต้องเจอที่ทำ YouTube นะครับ ขอบคุณ ถึงแม้ยังไงผมก็ขอบคุณคอมเมนต์พวกนั้นนะครับก็มา ปรับปรุงตัวเองนะครับขอบคุณ แต่ว่าก็เดี๋ยวคนอื่นมาอ่านแล้วมัน ดูไม่ดีนะครับ เรา เจตนาเราแบ่งปันนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรหรอกนะครับก็ทนได้ นะครับ พบกันใหม่วงจรต่อไปอยากรู้วงจรอะไรผมนึกไม่ออกนะครับอยากรู้รุ่นไหนผมก็จะสรรหามาให้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ